สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ทำการประกาศรายชื่อนักกีฬาสาวไทยครับชุดลุยศึกวอลเลย์บอล ซี.วีลีกสัปดาห์แรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการแข่งขัน ซี.วีลีกครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่3แล้วนะครับแต่ว่าเป็นการแข่งขันสัปดาห์แรกหรือว่าสนามแรกของปีนี้เท่านั้นนะครับก็การแข่งขันหลักๆจะมีทั้งหมด2สนามด้วยกัน ในส่วนของ ซี.วีลีกสัปดาห์แรกครับจะเล่นกันที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนามนะฮะระหว่างวันที่4ถึง6สิงหาคมครับโดยทีมสาวไทยของเราเนี่ยหลักๆก็จะพบกับอินโดนีเซียครับเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นที่ออกมานะครับก็ขออนุญาตแบ่งออกเป็นตำแหน่งนะฮะหลักๆเลยคือตัวรับอิสระครับมีด้วยกัน2คนคือปียนุชแป้นน้อยครับแล้วก็จีดาภานาหัวหนอง ในตำแหน่งเซตเตอร์นะครับก็มีพรพันธ์เกิดปราดนะครับจับคู่กับสิริมามานกิจครับ ส่วนบอลสั้นนะครับนำมาโดยทัดดาวนึกแจ้งครับจรัสพรบรรดาศักดิ์วิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับและทิชากรบุญเลิศ ขณะที่หัวเสาครับรวมไปถึงบีหลังเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชัชชุอรมกศรีครับอัชราพรคงยศวิภาวีศรีทองนะครับศศิภาพรจันทวิสูตรธนชาสุขสดครับและพิมพิชยากกรำนะขณะที่ทีมงานผู้ฝึกสอนครับก็แน่นอนนำมาโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลครับผู้ช่วยก็เป็นโค้ชชำนาญดอกไม้นะฮะ แต่ทีมงานสตาฟชุดนี้อีก2คนนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจครับคนแรกนี่เป็นสายไหมประหลัดศรีช่วยอันนี้หลายๆคนน่าจะ เห็นหน้าค่าตากันอยู่บ้างในการทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนทั้งระดับสโมสรแล้วก็ ทีมชาติชุดเล็กๆในนามสตาฟอะไรอย่างนี้แต่อีกคนครับต้องบอกว่าค่อนข้างว้าวทีเดียวนั่นก็คือซาร่านุศราต้อมคำครับอดีตเซตเตอร์ ตัวเก่งทีมชาติไทยในยุค7เซียนครับสนามนี้ไปด้วยมีชื่อเป็นหนึ่งในทีมงานผู้ฝึกสอนก็ต้องมาดูกันว่าเจเจนะครับจะบู๊ดุดันแค่ไหนกับการคุมน้องๆที่ข้างสนามนะฮะเชื่อว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็หลายๆคนอยากจะเห็นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเสียงร่ำร้องกันมาตลอดว่าอยากให้เจ็ดเซียนเนี่ย มาช่วยน้องๆมาเป็นสตาฟโค้ชกันบ้างอะไรกันบ้างซึ่งโอเคบางคนก็เริ่มแล้วแต่บางคนอาจจะชอบไม่ชอบอะไรก็สุดแล้วแต่ว่ากันไปแต่ว่าสนามนี้เราจะเห็นฝีมือของนุศราต้อมคำแล้วนะฮะ โดยการแข่งขันรายการนี้นะครับแข่งขันระหว่างวันที่ 4-6 สิงหาคมเราจะออกเดินทางในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับวันที่ 2 สิงหาคมเวลาประมาณ 7:45 น.นะครับโดยจะบินไปลงที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันครับวันที่ 4 สิงหาคมนะเปิดสนามไทยเราจะพบกับอินโดนีเซียนะครับในเวลา 16 นาฬิกาครับ ขณะที่เกมที่2ครับวันที่ 5 สิงหาคมไทยจะพบกับฟิลิปปินส์ครับในเวลา 16 นาฬิกาเช่นเดียวกันแต่ว่าเกมสุดท้ายนะครับปิดท้ายวันที่ 6 สิงหาคมเนี่ยเราจะขยับเวลาแข่งขันไปเล่นในช่วงค่ำนิดนึงเพราะว่าเจอกับเจ้าภาพครับพบกับทีมชาติเวียดนามในเวลา 19 นาฬิกานะฮะก็ในส่วนของผลการแข่งขันเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง นะครับฟอร์มการเล่นของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยจะถูกอกถูกใจแฟนๆมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์กันเพราะว่าในชุดนี้เนี่ยว่ากันตามตรงก็จะมีชื่อของนักกีฬาบางคนที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็น มากนักในส่วนของการแข่งขันเนชั่นลีกก็จะได้มีโอกาสวาดลวดลายกันโดยเฉพาะ น้องแปมจิดาภานาหัวหนองนะฮะลิเบโรอนาคตไกลอีกหนึ่งคนที่แฟนๆเนี่ยก็อยากเห็นฟอร์มนะรวมไปถึงน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะบอลสั้นดาวรุ่งที่ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรเป็นอีกหนึ่งขวัญใจแฟนๆในโลกโซเชียลพอสมควรนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้ครับการถ่ายทอดสด ซีวีลีกก็เช่นเคยติดตามได้ทางช่องวัน 31 นะครับส่วนผลงานขันจะเป็นยังไงความเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจระหว่างทัวร์นาเมนต์เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง